อาจารย์ชู ผมทำผิดพลาดไป ผมสับสนอยู่ครู่หนึ่ง ไม่มีเจตนาล่วงเกิน อาจารย์ชู ผมไม่รู้ว่าคุณยังมีชีวิตอยู่ ผมด้วย รออีกนิด เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ปู่อูหยางและปู่หลี่ ห่างหายจากกันไปนานเลยนะครับ อาจารย์ชู คุณยังมีชีวิตอยู่ มันน่ายินดีจริงๆ ตอนนี้อาจารย์ชูกลับมาแล้ว ผมจะไม่รบกวนการกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ผมจะแวะมาเยี่ยมในวันอื่น คุณหลี่ ผมจำเหตุผลที่ผมปล่อยตระกูลของคุณไปได้ คุณคือคนที่สัญญากับผมว่าสมาคมนักพรตจะไม่มีอยู่อีกต่อไป แล้วตอนนี้ล่ะ คุณหลี่ คุณไม่อธิบายให้ผมฟังหน่อยหรอ
อย่าฆ่าผมนะอาจารย์ชู ผมผิดไปแล้ว
ใครบอกให้ออกไป เอาละ ในเมื่อนายกล้ามาเอง ก็ให้ฉันส่งนายไปสู่ขุมนรก ไม่เป็นไร ผมกลับมาแล้ว
ดีแล้วที่ได้กลับมา
ลูกยังรู้วิธีกลับมาบ้าน พ่อ ตอนนี้ผมเป็นอันดับหนึ่งในโลกใต้ดิน ไว้หน้าผมหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันก็เป็นพ่อของอันดับหนึ่งในโลกใต้ดินด้วย
เสี่ยวยี่ หลานรอดมาได้ยังไง ย่าได้ยินมาว่าวิหารทั้ง12ใช้ลูกระเบิดอะไรสักอย่าง
ใครบอกว่าเป็นฝีมือของวิหารทั้ง12ที่โจมตีผม ไม่ใช่วิหารทั้ง12หรอ?
องค์กรคนเฝ้าประตูสวีเดนงั้นเหรอ
ใช่แล้ว เป็นฝีมือของล็อก องค์กรคนเฝ้าประตูสวีเดนต้องการใช้โอกาสนี้ในการกำจัดผมให้สิ้นซาก และต้องการรวมกำลังของหลายประเทศทำลายวิหารทั้ง12
เสี่ยวยี่ ข้างนอกมันอันตรายเกินไป อย่าไปต่างประเทศอีกเลย
คุณย่า ไม่ต้องกังวล จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับผม แต่ผมต้องสะสางบัญชีกับพวกเขา
เสี่ยวยี่ เราจะพูดเรื่องนี้กันทีหลัง สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือการช่วยเหลือแม่กับน้องสาวของหลาน ตระกูลชูของเราไร้ความสามารถจนเราไม่สามารถปกป้องตัวเองได้
เสี่ยวยี่ อยู่ตั้งแห่งตระกูลเจียงได้ส่งคำเชิญไปแล้ว พรุ่งนี้ให้เสี่ยวมู่แต่งงานกับสมาชิกตระกูลเจียง งานแต่งจะจัดขึ้นที่ตระกูลหัง พ่อไม่ต้องห่วง วันนี้ผมจะรีบไปเมืองหลวง เราจะพาพวกเขากลับมาอย่างปลอดภัย วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ